สวัสดีครับ สวัสดีครับทีมงานทุกท่านนะครับ แต่ผู้ติดตามช่องของเรานะครับผมก็วันนี้นะครับ ช่องของเรามารีวิวอะไรนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ การตัดต่อสาย ที่หนีบผมนะครับ ในแบบฉบับของเรานะครับ ตัวที่หนีบผมนะครับ หรือว่าไดร์เป่าผมนะครับ ส่วนใหญ่ จุดที่เขาจะเสียบ่อยๆ ก็คือตรงคอ ตรงคอตรงนี้นะครับ ตรงคอตรงนี้ก็จะเสียบ่อยนะครับ ก็จะเสียบ่อย นะครับ ตอนนี้เราได้ตัดออกมาแล้วได้ซ่อมแล้วนะครับ ก็เราเลยมารีวิวนะครับ ตัวนี้อันเดิมที่เสียนะครับ มันเปื่อยนะครับ ตรงนี้ตรงคอตรงนี้มันเพราะว่าคอตรงเนี้ยมันต้องพับไปพับมาอยู่ตลอดเวลาเวลาลูกค้าใช้งานนะครับ ก็พอถึงระยะหนึ่งหักไปหักมาบ่อยๆ ขาดนะครับ บางตัวถ้าเสียหนักๆช็อตเลยนะครับช็อต spark ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ ตัวนี้แค่ติดๆดับๆมานะครับ ก็คือเพิ่งเริ่มขาด สายจะเริ่มขาดในก่อนนะครับพอขาดในหนักๆเข้าทองแดงก็จะทะลุ ตรงรอยที่ขาด แล้วบางทีทองแดงข้างในสองเส้นเนี้ยมาชนกันนะครับทำให้เกิดการ spark นะครับผมก็ถ้าหนักๆก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่หนักไม่ถึงขั้นช็อตนะครับแค่ติดๆดับๆนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมเทคนิคของเรานะครับ แล้วตัวนี้มันจะเป็นแบบ สายที่ว่าหมุนได้นะครับ ถ้าเราจะเอาตัวนี้ออกต่อตรงก็ไม่ได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะโบนะครับ ก็คือตอนนี้เราต้องใช้ ไอ้ตูดตัวเนี้ย ต้องใช้ตูดตัวเดิมให้ได้นะครับ หลังจากตัดต่อแล้วก็ต้องใช้ตูดตัวเดิมนี้ให้ได้นะครับ ผมมาดูกันนะครับ ผมอันดับแรกนะครับ ตอนแรกสายอยู่แบบนี้เนาะแล้วเราตัดปุ๊บนะครับ หลังจากตัดแล้วมันจะสั้นอยู่แค่ตรงนี้ประมาณนี้เลยนะครับ จะเหลืออยู่ช่วงนี้ ให้เราคัตเตอร์สกิดนะครับ ให้เราหาตะเข็บรอยต่อของยางตัวนี้นะครับ มันจะมีตะเข็บ จะเห็นตะเข็บอยู่นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เราเอาคัตเตอร์ กรีดสะเก็ด กรีดตะเข็บนะครับกรีดตะเข็บนะครับ สะกิดเบาๆนะครับ มันจะเป็นข้อเป็นข้อนะ กรีดนะครับ แล้วก็ ฉีกออกนะครับ ฉีกกรีดแค่ด้านเดียวนะครับ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องกรีดนะครับกรีดแค่ด้านเดียวเราเพื่อที่จะเอาสาย ที่เหลือข้างในออกมานะครับพอเราดึงออกมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ตอนนี้เป็นรูปแบบที่เราได้ต่อไว้แล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ แล้ว ให้ เอาคีมตัดสายข้างในออกครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราตัด ตัวนี้ออกเนาะ สมมตินี่อันเดิมนะครับเราตัดตัวนี้ออกปุ๊บสายไฟก็จะมารออยู่ตรงนี้นะครับเพราะหลังจากที่เราตัดนะครับให้เราดึงสายออกมานะครับ แล้วกะระยะให้เราตัดอีก ครึ่งของยางตรงนี้นะครับ ให้เราตัดประมาณนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เราตัดออกไว้เลยช่วงนี้นะครับ ตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเราต่อแล้วให้รอยต่อมันอยู่ตรงนี้มากที่สุดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ตัดครึ่งถ้าเราต่อเลยไอ้รอยต่อก็จะอยู่ตรงนี้มันก็จะงอไปงอมานะครับเราก็เลยว่าให้ตัดสายข้างในออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ปอกสายให้สั้นที่สุดนะครับ ปอกสายให้สั้นที่สุดประมาณนี้นะครับ ปอกสายให้สั้นที่สุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ หัวแรงนะครับปัดกีป้อนตะกั่วไปที่สาย นะครับ ป้อนให้ตะกั่วให้รอบนะครับ ป้อนตะกั่วให้รอบนะครับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันอันนี้สมมุติว่าเป็นปลายสายอีกด้านหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้เรามารีวิวย้อนหลังให้ดูนะครับ อันนี้เราถ่ายหน้าร้านเลยนะครับตอนเช้า9 โมงกว่าๆแดดจะส่องมา หาที่โต๊ะทำงานนิดนึงนะครับรับวิตามินครับประมาณนี้นะครับ ให้ทั่ว นะครับ แล้วก็บัดกี สาย ต่อเข้าด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับมันยังร้อนอยู่ บัดกีเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็แต่พอเราบัดกีเสร็จปุ๊บนะครับ เราบัดกีเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราไม่สามารถ ใส่ท่อหดได้เพราะว่า พอบัดกีเสร็จมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับเราไม่สามารถใส่ท่อหดได้ นะครับ เราก็จะมีเทคนิคนะครับ ที่เราใช้ก็คือกาวผสมนะครับกาวผสมเป็นกาว AB นะครับกาวอีพ็อกซี่ก็ได้นะครับหรือกาวที่เรามีนะครับตอนนี้ที่เราเหลืออยู่เป็นกาวซีเมนต์เหล็กนะครับเราเลยจะมาผสมแล้วก็เอามาทาตรงรอยตรงเนี้ยนะครับเพื่อกันช็อตแทนการท่อหดการใส่ท่อหดนะครับ เพราะตรงนี้เราจะหุ้มท่อหดก็ไม่ได้ใส่พันผ้าเทปก็ไม่ได้นะครับ ก็ พันผ้าเทปบางทีอยู่ข้างในบางทีผ้าเทปปิ้นออกมามันก็ไปช็อตกันให้ได้นะครับเราก็เลยใช้กาวตัวนี้มาเป็นตัวช่วยนะครับผม นี่นะครับเราได้เทกาวไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผสมเข้าด้วยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทาตรงแผลนะครับ แผลที่เราบัดกรี ให้ทั่ว นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับให้ปิดรอยบัดกรีให้หมดนะครับ อย่าให้รอยบัดกรีโผล่ นะครับ จะอีพ็อกซี่ใช้แบบใสก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราเหลือเป็นซีเมนต์เหล็กเราก็เลยใช้เป็นซีเมนต์เหล็กมาเป็นตัว รีวิวนะครับ จะออกมาแบบนี้นะครับ จะออกมาแบบนี้ตัวนี้นะครับมันก็จะช่วยในเรื่องการกันช็อตได้นะครับ แต่ว่าเราต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับให้แห้งสนิทก่อนแล้วเราค่อยต่อสายอีกเส้นหนึ่งนะครับค่อยต่อสายเส้นนี้นะครับ รอให้ตัวเส้นแรกแห้งสนิทก่อนนะครับก็เส้นที่สองก็ขั้นตอนเหมือนกับเส้นแรกนะครับผมก็ขั้นตอนเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพราะว่าเราทำ เส้นที่ เราได้ต่อเส้นที่สองแล้วเราก็ทากาวมากับเส้นแรกนะครับ ทากาวมากับเส้นแรก นะครับ พอทากาวมากับเส้นแรกนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทาเส้นที่สองเสร็จ แล้วก็ เราก็ทาโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรอบของสาย ก็ทาสองเส้นเข้าหากันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทาโดยรอบเลยอันนี้เราทาไว้แล้วนะครับ ทาโดยรอบเพื่อปิดแผลนะครับ เพื่อปิดแผลนะครับเพราะว่าเคสนี้เราใช้ท่อหดไม่ได้เราใช้ผ้าเทปไม่ได้นะครับออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับทิ้งไว้แห้งเสร็จก็เราก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถใช้ตูดยางอันเดิมได้เลยนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้รอยต่อตรงนี้ให้เราใช้กาวร้อนนะครับ ให้เราใช้กาวร้อนหยดนะครับพอดีกาวร้อนเราไม่ได้เตรียมไว้ ให้ใช้กาวร้อนหยดแล้วก็ใช้ cable tie ล็อกไว้ก็ได้นะครับ พอกาวแห้งก็ค่อยเอา cable tie ออกประมาณนี้นะครับผมก็การตัดต่อแบบ ใช้ ตูดยางอันเดิมนะครับ สำหรับที่หนีบผมไดร์เป่าผมก็ประมาณนี้นะครับผมกรณี ทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่ว่าตัดต่อแล้วไม่สามารถใช้ ผ้าเทป หุ้มรอยต่อได้พันรอยต่อได้หรือว่า ไม่สามารถใช้ตะหดได้นะครับแล้วก็ใช้วิธีนี้นะครับผมก็ใช้กาว มาเป็นตัวช่วยนะครับผมก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดตรงนี้แล้วก็จะส่งลูกค้านะครับผมก็ทริปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมกับทริป การตัดต่อสาย ไดร์เป่าผมที่หนีบผมนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผมก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็ ทริปนี้นะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำ ทริปต่อๆไปนะครับผมขอขอบคุณครับ